นี่ตอนเช้าครับ เข้ามาทำงานของผู้เฒ่าสิงคโปร์ครับ มาทำงานครับ นี่ครับเฮ็ดงานก็ได้ <laughs> เฮ็ดงานครับ นี่คือวิถีชีวิตของคนต่างแดนครับ ที่มาทำงานเมืองนอกครับ หน้างานก็สิเป็นจั่งซี้ครับ ยุ่งๆยากๆแหน่ส่ำซี้ล่ะครับ ยุ่งๆยากๆแหน่ก็สิมีของมีสิ่งมีของจั่งซี้ล่ะครับเฮ็ดงานก็ได้ นี่ทันได้เริ่มลงเฮ็ดงานครับทันได้เริ่ม รอรอคนอยู่ครับ ตอนเช้า นี่แหละครับถ่ายให้เบิ่งวิถีชีวิตของคนทำงานต่างแดนของผู้เฒ่าผู้หนึ่งที่จากบ้านจากเมืองมาเฮ็ดงานครับ ต่างแดนครับ ต่างประเทศต่างแดน ว่ามีความเป็นอยู่จั่งใดการเฮ็ดการเฮ็ดงานเป็นจั่งใดอยู่ซี้ล่ะครับ ต่างทุกคนก็ต้องดิ้นรนครับเฮ็ดงานยากปานใดก็ต้องได้ทนได้สู้เอาครับ เพราะว่ามันต่างคนต่างก็ดิ้นรนหาสิ่งที่จุนเจือภายในครอบครัวครับ ให้ผู้คนอยู่ดีสำบาย ให้ครอบครัวมีความสุขจั่งซี้ล่ะครับ เฮ็ดงานก็จั่งซี้ล่ะครับ ตอนนี้รอเขารอ safety ครับ safety มาใช้งานมาเซ็นใบอนุญาตเฮ็ดงาน มาตรวจความเรียบร้อยของพื้นที่เฮ็ดงาน แล้วก็เขามี permit มีใบอนุญาต ครบทุกสิ่งอย่างแล้วก็ค่อยทำครับ ค่อยเฮ็ดครับ ค่อยเฮ็ดงาน ค่อยเริ่มงาน เพราะว่าบ่มีใบซุมนี้เฮ็ดงานบ่ได้ครับในต่างประเทศ โดยเฉพาะสิงคโปร์ครับ เฮ็ดบ่ได้ ต้องมีใบเฮ็ดผ่านงานใบเซ็นจากผู้จัดการ safety ทุกผู้ทุกคนก่อนครับ เพื่อเช็กความเรียบร้อยของทุกสิ่งทุกอย่างครับ ค่อยเฮ็ดค่อยเริ่มลงเฮ็ดงานได้ครับ แม้แต่รถคันที่ผมเฮ็ดอยู่นี่ก็ยังสตาร์ตบ่ได้ครับ ต้องรอก่อนครับ รอก่อน รอจนใบอนุญาตเฮ็ดงานออกมา ใบ permit ออกมาเฮ็ดงานมา safety มาตรวจ ยังมีคนมาตรวจมาเช็กครับ ค่อยเฮ็ดได้ครับ ถ้าบ่มีคนมาตรวจมาเช็กก็เฮ็ดบ่ได้ครับ มาเช็กทุกสิ่งทุกอย่างก่อน ว่าเฮ็ดได้บ่ มีความปลอดภัยเพียงพอบ่ แล้วก็ค่อยเฮ็ดได้ครับ บ่ซั้นก็เฮ็ดบ่ได้ครับเฮ็ดได้ก็ถูกปรับครับผู้ใดล่วงละเมิดก็ถูกปรับ เป็นเงินสิงคโปร์ครับ บ่แม่นบ่แม่นเงินบาทบ่แม่น <laughs> นั่นครับ เป็นเงินสิงคโปร์ครับปรับเป็นเงินสิงคโปร์ทุกสิ่งทุกอย่างครับเพราะว่าบ่มีใบก็บ่ได้เฮ็ดหยังครับ ต้องรอครับ รออีกจักหน่อยครับ รอท่าก่อน ค่อยสิเริ่มเฮ็ดการเฮ็ดงานครับ ซี้ล่ะครับ รอท่าไปก็เบิ่งครับเบิ่งบรรยากาศไป บรรยากาศ คนครับทุกทุก บรรยากาศข้างทางครับนี่ ติดกับถนนครับ ที่ผมเฮ็ดงานอยู่ก็ติดกับถนน งาน เสี่ยงครับอยู่ติดกับถนนติดกับฟุตบาท ติดกับ ฟุตบาทคนก็ย่างไปย่างมาบ่เซาจักเทื่อครับ ตอนเช้าตอนเช้ากับเอ่อช่วงคนเข้างานกับช่วงคนเลิกงานนะครับ นี่ตลอดรถก็หลาย เฮ็ดงานเป็นจั่งซี้ล่ะครับทุกมื้อของตอนเช้าวันจันทร์นี่ ยิ่งหนักเข้าไปเลยครับรถ ทั้งเทรลเลอร์ทั้ง รถเอาคนงานทั้งรถคนไปเฮ็ดงานเต็มครับ จั่งซี้ล่ะ ตัวนี้เป็นป้ายบอกครับ ว่าการเฮ็ดการเฮ็ดงานเฮ็ดจั่งใดความ safety มีความปลอดภัยหลายบ่ อยู่ประมาณนี้แหละครับมีป้ายมีหยังขึ้นบอก ขึ้นบอร์ดบอก พวก safety สิมาตรวจตลอดครับมาตรวจตลอดแต่ว่าเปิดเริ่มเฮ็ดงานก็สิมาตรวจมาเช็ก ทุก มื้อหนึ่งก็สิประมาณสองสามเทื่อครับ เขาสิมาเช็กมา ตรวจความเรียบร้อยความปลอดภัยของการเฮ็ดงานนะครับ มาตรวจมาเบิ่งมาเช็ก อันใดเสียหายอันใดบ่ดี ก็สิมี บ่ดีก็สิเอาบอกช่างเอาไปซ่อม ตัวใดที่ ใช้บ่ได้ชำรุดเสียหายจั่งซี้ก็มีการแก้การเซ็นให้เอาไปซ่อมไปนั่นครับ ไปซ่อมใหม่หรือซื้อใหม่ ไปจั่งซั้น เพราะมันเป็นระบบครับเป็นระบบของไอ้การเฮ็ดงานอยู่ นี่อยู่ประเทศนี้ครับ เขาสิมีการ safe เฮ็ดงาน safety เพื่อความปลอดภัยของทุกคนครับ เป็นของ รัฐบาลโดยตรงเลยครับ เอ่อ ให้ ให้ความสำคัญในสิ่งที่คนงาน มาเฮ็ดงานต่างแดนหรือสิเป็นคนของเขาของประเทศนี้เองก็ก็เป็นคือกันครับก็ต้องเรียนรู้ เอ่อผ่านการอบรม การเฮ็ดงาน ทุกสิ่งทุกอย่างให้ความปลอดภัยให้มีความปลอดภัยสูงสุดในการเฮ็ดงานครับอยู่ อยู่ประเทศสิงคโปร์ ดีครับ เป็นสิ่งที่ดีของสำหรับคนทุกคนครับ เพื่อความสิบ่ได้มีการเกิดอุบัติเหตุอิหยังเกิดขึ้น ดีครับ ความปลอดภัย โอเคนะครับเนาะมื้อนี้